สวัสดีจ้า มาแวะอีกหม่องหนึงแล้วจ้าเบิ่งในสวนปาล์มเขาเจ้านะ งามงามจ้ะ ควายก็เต็มหนึงจ้ะพี่น้อง
แต่นับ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 
พาเด็กหน่อยมาเล่นพร้อมจ้ะ เปิดหูเปิดตา ตอนปิดเทอม นี่แม่จ้ะตัวตัวนอนอยู่ตัวทึกเลยจ้ะ ตัวนี้ไหม
ส้นกันเนี่ย
หน้าตาเป็นตัวหูตัวหูเดี๋ยวตัวนี้ตรงเนี้ยค่ะ คืออันน่ะกับนานบักง่วนเนาะแม่มเนาะ
แม่น
คือหน้าบักง่วนนี่
น่ะส้นกันอีกเลยนะ นั่นนะ
หิวติหิวติละ
ยังไงเฟื่องคือบ่กินละ
ยังว่าทันหอดเวลา เดี๋ยวให้หอดเวลาก่อนเนาะ มึงเนี่ยจ้ะ
เห็นไหมส้นกันอีกแล้วนะนะแม่
มายางเหล่นป่าป่ามเพิ่นจ้ะ มาชมป่าป่ามเพิ่น มาเบิ่งงัวเพิ่นพร้อมจ้ะ มีงัวด่างพร้อมเด้พี่น้องมึงเนี่ยเพิ่น บ่แม่นงัวนมเด้ งัวมันสีด่าง เพิ่นมีงัวแล้วก็มีควายพร้อมจ้ะ
ควาย8ตัว
อันนี้เป็นควายเถิกจ้ะ มึงเนี่ย อ้วนอ้วนแม่ มึงเนี่ยทุกคนพูดนะ ตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะ โอ้ยหันดากให้พร้อม จะแม่นอยากโซ่เนาะ <laughs> อยากโซ่ตูด <laughs> อยู่ข้างล่างพุ่นก็มีจ้ะ พูนน่ะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย ดีดีจ้ะ มีพื้นที่ให้งัวให้ควายอยู่พร้อม เพิ่นบ่ปล่อยควายเถิก เพิ่นผูกไว้ต่างหากจ้ะ โชว์หน้า เอาหน้ามาโชว์หน่อย โอ้ รอแท้จ้ะ รอแห้งควายเถิกตัวนี้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง พาทุกคนมาย่างเลาะสวนยางแล้วก็มาสวนปาล์มจ้ะ อิจฉาเขาเจ้าได้เนาะเขาเจ้ามีที่ปลูก นั่นปลูกนี่ มีพื้นที่ไว้ให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เรามันต้นทุนน้อย กับเบิ่งเจ้าของเข้าเจ้านี่ละจ้ะ อ่อนซ่อนน้ำ อ่อนซ่อนน้ำเพิ่นจ้ะคุณนะ สวนปาล์มเพิ่นสุดลูกหูลูกตาเลย เอ้ย งามขนาดจ้ะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ในสวนปาล์มเพิ่นจะจัดสรรเป็นสัดเป็นส่วนจ้ะ มีบ่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สำหรับมื้อนี้ก็จะขอลาไปกับบรรยากาศร่มรื่นเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ